สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้มาในสีเสื้อของ Manchester United ครับ ก็ต้องเป็นเรื่องราวของทีมปีศาจแดงอย่างแน่นอน นี่เพิ่งเป็นนัดที่ สอง ของฤดูกาลครับ ที่ศึกพรีเมียร์ลีกนั้นระเบิดขึ้นแล้ว ความปราชัยนัดแรกของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายใต้ขวบปีที่ สาม ของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีม มาดนิ่งครับ แต่ฟอร์มยังไม่นิ่งสักที ปัญหาเก่าที่ต้องสะสางนั้นยังไม่จบสิ้น แต่ปัญหาใหม่ก็เข้ามาให้ต้องขบคิดครับ นักเตะเดิมความฟิตยังไม่มานักเตะใหม่ความเข้าใจยังไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเกมนี้นั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ทางด้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ ออกไปเยือน เอ แม็กซ์ Stadium ของไบรตัน ความพ่ายแพ้ในเกมนี้ครับอาจจะแยกแยะได้หลายประเด็น แต่ในคลิปนี้ครับเรามาเจาะดูในเรื่องของแดนหลังของทีมปีศาจแดงครับ นอกจากจังหวะเสียประตูทั้งสองจังหวะ ภาพรวมทั้งหมดนั้นจะเป็นอย่างไร หนึ่งเลยก็ต้องบอกว่าการยืนตำแหน่งของกองหลังดูเหมือนจะยังไม่เข้าใจครับ จุดนี้เนี่ยเรารู้กันดีครับว่าเนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกแรกในใจของเอริกเทนฮากครับ ในแผง back four ที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกใคร แต่หวังว่ามันคงจะดีกว่าฤดูกาลก่อนครับ ที่มีการใช้กองหลังถึง สามสิบเอ็ด แบบ จากการลงเล่น สี่สิบสาม นัด โอ้โห มันเกิดเพราะว่าอาการบาดเจ็บของผู้เล่นในฤดูกาลก่อนครับ ต้องเปลี่ยนกองหลัง back four เนี่ยไปถึง สามสิบเอ็ด แบบอะแบ็คขวาตัวนี้แมตช์นี้แบ็คซ้ายตัวนั้น โอ้โห เปลี่ยนไปเรื่อยเลยครับ หวังว่าฤดูกาลนี้หลายสิ่งหลายอย่างคงจะเปลี่ยนไป แต่เราคงไม่ย้อนหลังกลับไปไกลขนาดนั้นครับ เพราะในความเป็นจริงปัญหาอาการบาดเจ็บเรื่องของความฟิตก็เป็นปัญหาหลักในการจัดตัวของกุนซือทุกทีมอยู่ดี มาเริ่มต้นกันที่เกมนี้กันเลยครับ คู่เซนเตอร์ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็เป็นอดีตกัปตันทีมแฮร์รี่แม็กควายครับ จับคู่กับลิซันโดมาร์ติเนส นี่คือสองคนที่ดูเหมือนจะดูดีที่สุดในทีมแมนยูชุดนี้ แบ็คขวาคือนุสไซมาสลาวีครับ ผู้เล่นที่มาใหม่ และเกมนี้ก็เป็นแค่นัดที่สองของเขานะส่วนแบ็คซ้ายก็เป็นดิโอโกดาโรครับ นักเตะยอดเยี่ยมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่วันนี้ต้องไปยืนรักษาการแทนตัวจริงที่เจ็บอย่างต่อเนื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลุคชอ หรือว่าไทเรลมาลาเซีย สิ่งแรกที่เห็นก็คือความไม่เข้าใจในการยืนตำแหน่งครับ ดูโดยรวมทั้งเกมเนี่ย โดยเฉพาะการเสียประตูแรกครับ บอลที่เปิดจากกรอบเขตโทษฝั่งขวา จังหวะนั้นดิโอโกดาโรจดจดจ้องจ้องครับ ไม่ยอมบีบพื้นที่ก็หาเจ้าเปโด เขาก็เลยได้เปิดบอลเข้ามาในกรอบหกหลาอ่ะมาถึงตรงนี้แล้วพื้นที่รับผิดชอบตรงนี้เป็นของลิซันโดมาร์ติเนสและก็แฮร์รี่แม็กควายครับ แต่ว่าแม็กควายครับเงินเงินเงินครับ เหมือนเป็นพื้นที่จุดเกรงใจของทั้งสองคนครับ แกก็เลยปล่อยบอลตก บอลก็เลยออกไปถึงทางกาบซ้ายครับ ไปอยู่ที่ปีกทีมชาติญี่ปุ่นครับ คารุมิโตมะ มิโตมะได้บอลมัสลาวีอยู่ตรงนั้นครับ ก็ไม่ยอมกระชับพื้นที่เข้าไป จนทำให้มิโตมะเนี่ยเปิดบอลเข้ากลางมาได้ และก็เป็นเวลเบกครับ แหมอดีตเด็กเก่าของทีมปีศาจแดง ตอนอยู่กับทีมเนี่ยไม่ค่อยยิงนะ แต่ไปอยู่ทีมอื่นแล้วกลับมายิงทีมตัวเองเยอะเหลือเกิน ก็เข้าชาร์จเผาขนครับ ลูกนี้จะโทษโอนาน่าไม่ได้ เพราะว่ามันหมดสิทธิ์เซฟจริงๆ มันจ่อมากๆ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือแนวรับครับ ยืนกันไม่เป็นระเบียบเลย จังหวะเนี้ย มีนักเตะของแมนยูอยู่ในกรอบเขตโทษถึง แปด คนครับ แต่ไม่มีใครยืนอยู่ในจุดสำคัญ ไม่มีใครยืนอยู่ในพื้นที่จะป้องกันได้เลยครับ ต้องบอกว่านี่คือการจัดระเบียบแนวรับที่ผิดพลาด แฮร์รี่แม็กควายดูจะเชื่องช้าครับ ไม่เด็ดขาด อ่า จะเคลียร์ จะอ่านจังหวะ จะชิงจังหวะ ไม่เอาสักอย่าง มันดูตะกุกตะกักครับ จากคนที่ควรจะเป็นแกนหลักในแนวรับ กลายเป็นคนที่ทำให้แนวรับนั้นมันพะวักพะวง อ่า คุณจะเป็นหัวหน้าทีมออกคำสั่งในเกมรับเหรอ ก็ไม่เป็น อืม ไม่พูดมันออกมา ไม่ให้เสียงกัน หากเปรียบกับตอนที่ลิซันโดมาร์ติเนสจับคู่กับราฟาเอลวาราน ตอนนั้นทั้งสองคนจะคอยให้เสียงส่งสัญญาณกันตลอด แต่พอมาจับคู่กับมาร์ติเนสเหมือนต่างคนต่างเล่นครับ ต่างคนต่างมีความที่จะเป็นผู้นำ แต่อีกในทางกลับกันก็เหมือนจะยอมที่จะเป็นผู้ตาม ทีนี้มันมันงึกงักกันอยู่แบบนี้ เลยทำให้การสื่อสารระหว่างคู่เซนเตอร์ มันส่งผลให้กองหลังมันรวน ซึ่งเทนฮากเนี่ยมาทำให้มันแย่ลงมาอีกเมื่อตอนท้ายเกม ไปเปลี่ยนตัวแม็กควายออกแล้วส่งมาไทเดลิกลงมา ซึ่งการเปลี่ยนจังหวะของคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยในเกมการแข่งขันเนี่ยถ้ากองหลังไม่เจ็บส่วนใหญ่เขาไม่ทำกันนะครับ ไม่เข้าใจความคิดของเทนฮากเหมือนกัน เรื่องของเดลิกนั้นถามว่าดีไหมผมบอกตรงว่านี่คือกองหลังที่ดี กองหลังที่เหมาะกับสไตล์การเล่นที่เทนฮากต้องการ นั่นคือการบิวอัพจากแดนหลังการตะบึงพาบอลเข้าไปในแดนหน้า อาจจะดูกล้าเล่นมีความมั่นใจมากกว่าแฮร์รี่แม็กควายครับ แต่อย่าลืมนี่คือทีมใหม่ของเขา เพิ่งเข้ามาอยู่อ่าเพิ่งเข้ามาอยู่แล้วก็ยังไม่ได้รับโอกาสการเล่น สิบเอ็ด ตัวจริงด้วยซ้ำแต่การปล่อยลงเขาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเทนฮากคิดอะไร จะเรียกความฟิตเหรอ มันก็ไม่น่าจะใช่เวลา หากจะต้องการลุ้นการทำประตูจากลูกเซตพีซซึ่งผมถือว่าแฮร์รี่แม็กควายก็ทำได้ดีอยู่แล้ว หากจะบิวอัพบอลจากแนวรับ ก็คงจะเป็นเรื่องที่เขาคิดนะครับ แต่ผมว่ามันไม่ควรมันไม่ควรใช่เวลานี้ หากจะต้องเปลี่ยนครับ คู่เซนเตอร์สองคนวันนี้แฮร์รี่แม็กควายทำหน้าที่ได้ดีกว่าลิซันโดมาร์ติเนสนะ ยกเว้นจังหวะที่เสียประตูนั่นแหละ ลิซันโดมาร์ติเนสวันนี้ไม่เหมือนเดิมครับ มีการเข้าพรวดหลายจังหวะ ดูเหมือนว่าความฟิตเขายังไม่เต็มร้อยครับ มีการออกบอลขาดขาดเกินเกินหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่เป็นหนึ่งในกองหลังที่ออกบอลขึ้นแดนหน้าได้ดีนะ การแทงทะลุขึ้นไปจากแนวรับขึ้นไปแดนหน้า ซึ่งอันนี้เป็นอาวุธสำคัญที่จะเจอกับไบรตันในวันนี้ เพราะว่าไบรตันนั้นใช้กองหลัง ดันขึ้นมาสูง ถ้าออกบอลจากแดนกลางเนี่ยลูกมันจะล้ำหน้าเยอะ ถ้าจ่ายบอลจากแดนหลังอ่ะมันน่าจะรอดกว่า แต่วันนี้มันไม่เกิดขึ้นครับ สิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นกับลิซันโดมาร์ติเนสในวันนี้ มีการจ่ายพลาดจนทำให้โอนาน่าเนี่ยต้องเข้าไปสกัดเอง ลูกนี้ก็หวาดเสียว ในรายของมาร์ติเนสผมว่าต้องเรียกความฟิตกันอีกสักนิดสักหน่อย เพราะถามว่าในวิธีการเล่นสไตล์การเล่นที่เล่นกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาคือ กองหลังตัวหลักของทีมอยู่แล้วนะครับจุดนี้อาจต้องให้เวลาเรียกความฟิตหน่อย นุสแซมาสลาวีครับปรับตัวได้รวดเร็วมีส่วนร่วมกับการทำเกมรุกอย่างน้อยก็ดีกว่าตัวเก่าอย่างอารอนวันบิสก้าเวลาออกบอลขึ้นหน้า เข้าไปเปิดบอลการแทงทะลุช่องรวมถึงจังหวะที่จ่ายทะลุให้กับอามัดเดียโรเข้าไปทำประตูตีเสมอ จังหวะปรับตัวครับกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกยังต้องให้เวลาหน่อยเพราะว่าบอลพรีเมียร์ลีกนั้นรวดเร็วนะไม่ไม่สามารถดึงจังหวะช้าได้เหมือนบอล บุนเดสลีกาหรือว่ากับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม คนที่ดีที่สุดใน back four ชุดนี้ครับต้องยกให้ดิโอโกดาโร นักเตะยอดเยี่ยมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลที่แล้วมีการเติมริมเส้นทางฝั่งซ้ายมีการเปิดบอลเข้ากลางเรียกได้ว่าเปิดได้แม่นกว่าตอนอยู่ทางขวาซะอีกอ่าลูกนั้น อามัดเดียโรเกือบจะยิงประตูได้ครับก็ต้องชื่นชมในจุดนี้แต่สิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือเรื่องเดิมครับก็คือการเข้าสกัดต้องเด็ดขาดกว่านี้ใน เก้าสิบ นาทีดาโลต้องเล่นให้สม่ำเสมอมากกว่านี้ไม่ใช่ดีสิบนาทีแย่สิบนาทีดียี่สิบนาทีแย่อีกสิบนาทีนะมันทำให้ทีมมันไม่ไว้ใจในเกมรับจังหวะการเสียประตูที่สองครับแบ็คขวาสองตัวนี่ยืนซ้อนกันเลยทั้งดาโลทั้งมาสลาวี ลุมเข้าไปที่เอดินก้าครับแต่ว่าไม่มีใครเข้าไปสกัดจุดนี้ก็ต้องชมเอดินก้าที่เปิดเข้าไปแม่นด้วยกองกลางเนี่ยก็ไม่ลงมาช่วยเกมรับในจังหวะนี้กองหลังนี่เสียกระบวนไปหมดแล้วก็อย่างที่บอกว่ามาเปลี่ยนคู่เซนเตอร์กระทันหันระหว่างเกมการแข่งขันเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ทำกัน แล้วผมเชื่อเลยว่ามันไม่มีการติวระหว่างพักครึ่งว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะปล่อยคู่เซนเตอร์คู่ใหม่นะ มันบอกไม่ถูกนะมันไม่เข้าใจว่าเทนฮากคิดอะไรนะครับโอนาน่า หลายคนอาจจะมองว่าวันนี้โอนาน่าไม่เห็นจะช่วยเซฟเลยนะครับทั้งลูกแรกและลูกสองลูกแรกนี่ยากมากเพราะบอลนั้นจ่อๆเลยครับลูกสองก็ถูกโหม่งในกรอบหกหลาขนาดนั้นก็จำเป็นที่ทำได้แค่เซฟด้วยสายตาแต่ภาพรวมโอนาน่าก็สามารถจ่ายฟุตบอลขึ้นไปข้างหน้าได้ดีแต่ดีที่สุดหรือยังยังนะครับ มันเห็นจังหวะหนึ่งที่โอนาน่าเปิดทะลุช่องให้ดาโลไปทางซ้ายแล้วก็เปิดเข้ากลางให้อามัดนั่นแหละ แต่ถามว่านี่ดีพอหรือยังกับสิ่งที่เอริกเทนฮากต้องการเอาโอนาน่ามาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขามาแทนที่ดาวิดเดเคอาแต่ว่าเกมรุกมันดีมันช่วยได้ดีพอหรือเปล่ามันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น ในขณะที่ ตัวสำรองครับวิกตอร์ลินเดเลฟก็มีข่าวที่จะย้ายออกซึ่งตัวนี้ละไว้ในสถานที่เข้าใจแล้วกันนะว่าไม่น่าจะอยู่ในแผนการทำทีมจอห์นนี่อีแวนมีไว้เพื่อกรณีฉุกเฉินเท่านั้นครับนี่คือปัญหาที่เอริกเทนฮากต้องแก้ไขโดยด่วน ว่าจะจัดการกับ back four ตัวจริงยังไงหากอยากจะใช้เดลิกนะก็ส่งลงตัวจริงไปเลยไม่ใช่มาเปลี่ยนระหว่างเกมครับนี่คือปัญหาหลังบ้านครับที่เป็นปัญหาส่วนสำคัญโดยถ้าเอาโดยรวมเนี่ยมันยังต้องปรับกันอีกมากมายครับการเปลี่ยนตัวของวันนี้การเจอกับไบรตันนี่ก็สำคัญโอเคผ่านครึ่งแรกมาสี่สิบห้านาทีเรารู้สึกถึงการจัดตัวแบบไม่ถูกใจทำไมไม่ใช้กองหน้าอ้าวครึ่งหลังเปลี่ยนตัวดีส่งเซิร์กเซ่ลงมามีกองหน้าตัวจริงแล้ว สิบนาทีสุดท้ายยี่สิบนาทีสุดท้าย เกมต้องการต้องการประตูเพิ่มครับ คุณเปลี่ยนอาบูโน่แฟร์นันด์ออก มันใช่เวลาไหมอ่ะอ่ะโอเค เรื่องนี้ต้องขยายกันในไลฟ์ซะหน่อยครับ คุยกันยาวๆในไลฟ์สดดีกว่า คลิปนี้เราพูดกันถึงปัญหาของกองหลัง ซึ่งพูดให้ฟังไปแล้วนิดนึง แต่เดี๋ยวคุยในไลฟ์จะขยายกันให้มันใหญ่กว่านี้ ให้มันยาวกว่านี้ ให้มันละเอียดกว่านี้หน่อย แฟนๆสาวก Red Devil คิดเห็นอย่างไรครับ ร่วมพูดคุยกันหน่อยครับ นี่คือสิ่งที่เอริกเทนฮากต้องรับผิดชอบ ก่อนที่ศึกแดงเดือดกำลังจะมาถึงครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขออนุญาตลาไปก่อนครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อันนี้คือบทสรุปของเกมวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ ไบรตัน สอง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด หนึ่ง สวัสดีครับ